ลูกชายเขาก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝากให้พาแม่มา เพราะว่าไอ้แม่นี่ก็แก่แล้วต้องมีลูกดูแลมา ให้เขาคุยกับท่านทั้งหลายบ้างนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอออกตัวว่า เป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะเก่ง แต่ก็ได้มีโอกาส ได้รับเกียรติที่ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐในครั้งนี้ ก็รู้สึกดีใจและปลื้มปิติ ยินดี อย่างมาก ที่ สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงรับ การถวายรางวัล ในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึก ยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะ โดยอย่างใกล้ชิดกับพวกเราคนไทย ที่นี่ และบรรยากาศเป็นกันเองอย่างที่สุด แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้า ได้ทรงเล่าอะไรต่างๆ อย่างสนุก เพลิดเพลินให้พวกเรา ได้ฟังแล้วก็เป็นการพบปะที่ สองทางหรือ two way คือมีการถามคำถาม ก็ทำให้เป็นกันเองยิ่งขึ้น การถามคำถามก็ได้ เป็นการ ให้ทุกคนได้ เคลียร์ปัญหา หรือได้แสดงความ คิด แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้ทรงเล่าอะไรพระราชทานเพิ่มเติมก็เป็นการพบปะกันอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่ได้ เห็นและมีความปลื้มปิติยินดี ก็คือคนไทยทุกคน ก็ยังมีความ รักและปรารถนาดีกับพวกเราและมีความรักและเป็นห่วงประเทศชาติ ซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ของเราอย่างยิ่ง เพราะว่าทุกคนก็ตระหนักอย่างดีว่าการที่มีเชื้อชาติ มีประเทศ นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะ ปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพอยู่ ใน ส่วนใดของโลกก็ตามการมีแผ่นดินแม่การมี ประเทศชาติ การมีเชื้อชาตินี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่ง แล้วก็น่ายินดีที่ได้ทุกคนที่มาที่นี่ได้ยังมีความระลึกถึงในข้อนี้อย่างดีโดยไม่ต้อง พูดอะไรเพิ่มเติม ก็ ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทต่อไปแล้วก็ข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งนะแต่ขอขอบใจที่ทุกคนมีไมตรีจิตในครั้งนี้
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะ ดิฉันเป็นครั้งที่สองเพราะว่าได้ยินทุกๆอย่างที่คุยสมเด็จคุยเกี่ยวกับทุกๆเรื่องนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอเรียนถามสมเด็จนะคะว่า พระกรณี